ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องของพ่อใหญ่เชิญทุกผู้ทุกคนด้วยครับเด้อ มื้อนี้มาพ้อกันอีกครั้งหนึ่งครับ ตอนนี้พ่อใหญ่เชิญจะเอาเลขมาให้แล้ว เลขของอาจารย์เนี่ย ครับผม หรือเขาเอิ้นว่าฉายาคือเซียนบุรีรัมย์ ครับผม กะมื้อนี้ เลขได้มาแล้วครับแต่ว่า ได้ โทร วิดีโอคอล ไปแล้ว แต่บัดที่นี่ เสียงบ่มีครับ เพราะว่าเปิดเบิ่งเอาเสียงบ่มีเสียงหายหมด ก็เลยว่าจำเป็นที่ต้อง สิโทรไปรบกวนใหม่ไปคอลใหม่อีกมันก็ เป็นการรบกวนนะครับก็เลย พ่อใหญ่เชิญก็สิได้มาบอกตรงนี้เลยเพราะว่าเลขก็ได้มาแล้ว อยู่ในคลิปแล้ว แต่ว่าพ่อใหญ่เชิญสิเปิดคลิป ซ่อนไปให้เบิ่งอีกที่หนึ่ง ซ่อนอยู่ข้างๆเด้อครับเด้อ อยู่ข้างๆ ของคลิปนี่ล่ะ เดี๋ยวสิซ่อนให้เบิ่งเลยแล้วก็สิเปิดเผยให้เบิ่งว่าของ อาจารย์เนี่ยหรือเซียนบุรีรัมย์มีเลขอีหยังแด่ ครับผม ค่อนข้างว่าที่เห็นถ้าจำบ่ผิดก็สิมีเลข เลขวิ่งนี่สิมี1หรือจังใดล่ะประมาณนี้ กะเบิ่งก่อนครับ มันมีตัวใดแด่ นะครับ ถ้าหากว่า ฮักสอบพ่อของ ฮักพ่อใหญ่เชิญสอบพ่อใหญ่เชิญกะ กดติดตาม กดกระดิ่ง ครับอย่าลืมกดกระดิ่งให้ได้ด้วยครับกระดิ่งตัวสำคัญเลย เพื่อว่าสิได้บ่พลาดคลิปดีๆ ตัวเลขดีๆข่าวสารดีๆ คลิปต่อไปนะครับ ก็ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเนาะว่ามีเลขอหย่างแด นะครับ ส่วน เลขของ พระอาจารย์ อภิชัยหรือ อาจารย์ วัดหนองปลือ ครับบุรีรัมย์คือกันแต่ว่าคนละอำเภอคนละที่ครับ ตรงหันเดี๋ยวสิแจ้งให้ คลิปต่อไปนะครับคลิปนี้เอาของ เซียนบุรีรัมย์ไปก่อนหรืออาจารย์เนี่ยครับ ครับก็ขอแจ้งแค่นี้ครับขอให้ พี่น้อง FC ทุกคน ถูกหวยกันในวันที่16 เมษายน ทุกคนทุกคนนะครับขอให้ร่ำรวยร่ำรวยทุกคนทุกคน กะ แค่นี้ครับจบแค่นี้ก่อนเด้อครับเด้อให้กดติดตามไว้เด้อครับเด้อ สวัสดีครับ